เหลืองสี่สิบเก้ากลัวผีแบร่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 
ไอ้ไอ้แก
คิวคิว
อ่ะกูให้มันเดินไปก่อนมึงนำอ่ะขี้เก๊ก หันมาหากูดิเดี๋ยวกูตบแม่งเลยไม่เห็นจะน่ากลัวเลยเฮีย
มะเร็งขึ้นหัวแล้วน่ะ
แก่ก็แก่ ไอ้เฮียเดี๋ยวกูปิดประตูก่อน ไอ้แก่ ไอ้แก่ <laughs> ว่ามึงก็กลัวกูกลัวมึงในไอ้เฮีย ตายยากตายเย็นนะมึงทั้งในบ้านทั้งนอกบ้าน ไอ้แก นี่ไง
ปิดไฟเล่นครับจะได้ไม่กลัวอะหิเอยเอยเออหิ
ไอ้เหี้ย และมีดกูไม่มีแล้วด้วย
ชิบหายคราวนี้เจอกันโดนอ่ะ
โอ้ผีเผลอแม่งไม่เห็นมีน่ากลัวเลยวะ มีของหน้าไหมเนี่ยยิงเจ็บเยี่ยวอยู่มีอะไรข้างในไหมเนี่ย เฮ้ยเวนไอ้กูก็กลัวไปตั้งนานนะเฮียคิดว่ามีผี
เออ
ไอ้เฮีย
ที่แท้แม่งฆ่าได้
ลุงซุนกลัวผีไหมครับ
กลัวครับ เฮียผีเฮียอะไรแม่ง ผีโคตรน่ารักอะ ผีแก่ไอ้เฮีย เฮ้ย วิ่งพ่อมึงเนี่ย เสียงมันหลอนมันมาเนี่ย หลุยมึงวิ่งดิเขาให้มึงวิ่งเนี่ย
พี่พี่วิ่งพี่ วิ่งเลย
นั้นลุงกูมึงแทงลุงกูทำไมมึงเจอกูแน่ไอตะ
ก็ลุงมึงเป็นผีอ่ะ คนดูผมต้องวิ่งใช่ไหมเนี่ย วิ่งก็วิ่งวะไอ้เหี้ย วิ่งไปทางไหนนี่ครับ
ขอบฟ้า
วิ่งไปทางไหนวะหลุยเอ้ย
ตัน
เย็ดแม่งแล้วกูมาบูซอยตันซะด้วย โอ้ยศพแม่งเยอะ
กันพี่อ่ะนอนตายอยู่
เพื่อนพ่อมึงอะกูเดินตบเนี่ย
เก็บอะไรหรือเปล่า
พี่เลิฟน่ารักมากครับ
ที่แมลงอะไรวะนี่ แมงเม่าหรือเปล่าเนี่ย
แมงโม
โอ้โหตบเด็ดแมงโม่พี่เลิฟน่ารักจังครับครับผม
คอมซื้อที่ไหนครับดูผีชัดขนาดนี้ ตะน้องรัก
I have ซี พี ยู ครับ Ryzen เก้าครับผม อันนี้ สามศูนย์แปดศูนย์ พี เอช ดี ครับ ซื้อได้ที่ I have ซี พี ยู นะครับ สั่งได้ครับ
สาวสาวดูเยอะด้วยจะมากรี๊ดวิ่งหนีไม่ได้นะตะไอสาวเขาดูอยู่เยอะ
มา ผมไม่อายหรอกผู้หญิงอะ มากูมีพลังแล้วด้วยแล้วยิ่งผู้หญิงดูกูด้วย ผีเผลอกูไม่กลัวหรอกไหนวะ เฮียไม่มีสักตัว มาดิผีเผลออะ
อุ้ย เส้นแดง
ยิ่งผีเดี๋ยวกูกระทืบแม่งด้วย
ข้ามเส้นแดงนะระวังนะ
กูเข้ามาแล้ว
อ้าวแต่ยังไม่เกี่ยวนะ อ้าวไม่เกี่ยวด้วยแหละคน
กูตั้นแป๊บนึงก่อน
พี่มาลีบอกคนชื่อยุมนาอาบน้ำหน่อยครับ
ใครมาวะเลย ลุยเร็วๆ พี่มารีบอกคนชื่อยูมานาอาบน้ำยูมานาอาบน้ำหน่อยครับ
ไอตะละอ่อนน้อยกลัวผีแบร่แบร่แบร่
ปิดไฟฉายปิดหาพ่อมึงเนี่ยไอ้หลุยมานี่ ผีเผลอแม่งมีที่ไหนวะ
ต้นไทรต้นไทร
มานำเฮียต้นใส่
เรื่องเกมผีพี่เปายืนหนึ่ง
พี่เปายืนหนึ่งนะ สารเนี่ยเดี๋ยวกูให้หมอปลามาเคลียร์เลยไม่ไม่เก็บไม่กงไม่เก็บเลยเนาะ ไอ้เฮียเดี๋ยวกูให้หมอปลามาเดี๋ยวเดี๋ยว
มาสตรีมทุกวันนะพี่ตารักนะจุ๊บมัว
ครับผม มีอะไรในศาลเนี่ยใครอยู่ในศาลเนี่ย
ไอตะระวังป้าแหม่มที่โยกังมาหลอกมึงนะ
เอ้า กูก็มาที่เดิมนะนี่
ทางดิ
หลงเลยเดี๋ยวเฮียตอนเนี้ย
พี่มาลีบอกรักคนชื่อยุ่มนาหน่อยครับ
บอกพ่อบอกแม่มึงในเวลาผีหน้าศาลเนี่ย อ๋อทำไมกูกลับมาที่เดิมวะ
ตั้งตา
เออผีบางตาไม่กลัวกลัวความรักบางตาดิ ตอนนี้เพราะความรักแม่งบางตาจัดเลย เออมันมีให้ไปสองทางเลย วิ
ประหลัดขีกไปเลยพี่ประหลัดขีก
เฮ้ย ไม่กูมาอยู่ที่เดิมอ่ะ
แล้วขวา
ผีเผลอมังมาสักทีที่ไอ้เหี้ยมึงจะมาหลอกหลอนให้กูเล่นตลกก็คนดูอย่างงี้
นี่ไปทางนี้
ไปทางนี้นะ แม่มีซับมีซ่อนไอ้เหี้ย มีเหล้าขาวด้วยวะ เก็บไว้ให้ลุงซุนสักขวดได้ไหมวะเนี่ยไอ้เหี้ย ผมจะเก็บไว้ฝากลุงซุนครับ
เก็บตรงกลางดิ
<laughs> แสงโสม
ของชอบ
เขาบอกห้ามหยิบมึงเห็นไหมไอ้เหี้ย มี
ไก่ชนว่ะ
ไก่ชนของพี่ไข่ วันนี้กูทำอะไรวะเนี่ย
แนะนำร้านคอมที่บริการดีส่งไวผู้จัดการหล่อหล่อหน่อยครับ แล้วเวลาหิวมีข้าวสารยี่ห้ออะไร
เฮ้ยกูบอก I have ซี พี ยู กูบอก I have ซี พี ยู
ป้าแหม่มหรือเปล่าวะที่ลอยอยู่บนฟ้า
ข้ามไปดิ
เสียงกิ้งดิงกิ้งดิงฉับกิ้งดิงฉับ
สี่ไง
ผีหม่ม
พระวัด
มึง เขาบอกกูมาเอาทูบตรงไหนวะทูบอยู่ไหนวะ ฮัลโหลครับมาเอาทูบครับ
ยังไงยังไง
โหเฉียดแม่ตาจีนมังกรจีนด้วย
สุดคิดถึงอันเพลงรึเปล่าครับ
สุดคิดถึงอันเพลงหรือเปล่าครับน่าจะใช่ครับ
ถ้าอยากเห็นผีให้ไปนอนบ้านร้าง แต่ถ้าอยากหนีความอ้างว้างให้มาค้างบ้านพี่
เย็ดแม่คำคมเสี่ยวผีจ้า ไอ้หลุยแล้วกูไปทางไหนเนี่ยหลุยกูงงไม่หมดแล้วเนี่ยคนดูกูงงไม่หมดแล้ว ผีพ่อมึงอ่ะกูจะกระทืบไปด้วยเป็นผีเป็นผี
บอกรักวาเลนหน่อยครับเพื่อนผมคลั่งโคล่พี่มากจนเห็นพ่อเป็นพี่
เออดีแล้วกูกับพ่อเองนี่กูต้องไปตรงต้นนี้ต้นงิ้วนี่
มาทำไมที่เดิมนี่
มาที่อะไรที่เดิมนี่ มากูเอามาแล้ว อ้าวทำไมไม่ได้อ่ะคนดูเป็นเพราะอะไรอ่ะ คนดูเป็นเพราะอะไร
เดี๋ยว
พระน้องรักอย่า
อ่ะ
เดี๋ยวมาติดไฟมาไง
ใส่อารมณ์เดี๋ยวพี่ตัดเน็ตนะ
เนี่ย
นี่ไงทูบ
น้องนะ
ทูบเอาไม่เอาไม่ได้อ่ะ
กดกดข้ามไปดิ
กระโดดไม่ได้อ่ะ
ร้านคอมที่ดีคือไอเฮฟ พี วี ซี ใช่ปะครับ
ซี พี ยู ครับ กระโดดไม่ได้วะคนดู ไหนวะหลานทูบ ทูบอยู่ตรงไหนวะไอ้เหี้ย แม่งหลอกกูอยู่นั่นเนี่ย มีแต่ป่าก็ไอ้เหี้ยอะไรไม่รู้เดี๋ยวกูทืบแม่งไหนล่ะทูบอยู่ไหนล่ะ
กรณียมัตถกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมตจะสักโกอุชูจะสุหุชูจะสุวโจจะสะมุ
ไหนวะทูบอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
ร้านคอมดีดีดีที่มีเจ้าของหล่อหล่อหล่อต้องที่ไหนครับ
I have ยู พี ซี I have ซี พี ยู ครับ ทูบไปเอากันไหนอะคนดูผมเอาทูบไม่ได้อะ
เกมหนีผีอีแหม่มใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ โอ้ยกลัวว่ะ ไหนวะทูบเนี่ยกูงงเนี่ย
เจอแล้วแม่งครับพ่อ
ทูบเทิบสารก็แม่งเยอะเหลือเกินเดี๋ยวกูให้หมอปลาเคลียร์แม่งเลยมึงเอาแล้วก็หมอปลาไหม
สวัสดีครับพี่เปาลุงซุนน้องซุดกูงงไอตะลอดสายสิญมายี่สิบนาทีละ
โอ้ไหวกูก็งง ไอ้เหี้ยหลุยไปแล้วด้วยไอ้เหี้ยแล้วกูคนเดียวอีก
ยายผมอัมพาตมายี่สิบปีกินน้ำปลาร้าแม่แหม่มลุกมาคายได้สบายเลยครับ
โอ้ยเหี้ยเอ้ย สายสิญจน์
น่ากลัวกว่าโดนผีหลอกคือเธอหลอกให้รักแล้วจากไป
นี่ป่ะเนี่ย ผมจะมาเอาทูบยังไงเนี่ย ไปเอาไข่ไอ้หลุยไข่อยู่ตรงไหนวะมันนี่ดิ
ตกลงซูดชอบเลิฟจริงไหมครับ
ไปไหน
จะได้รับสิบนาที
ไหนวะไข่ต้ม
ตะเดี๋ยวกูสอนคาถาให้นะเมอีแหม่มอย่าแซ่มแล่มนะอีแก่นะเมอีแหมชอบโดนแหนมยัดหีปี้กับฮิ เข้าได้ไปแล้วกลับได้เดิมเดี๋ยวก็เจอ
อะไรนะครับ ที่บ้านเหรอ แล้วไข่ต้มนี่เหรอ เข้าได้ไปแล้วกับเดี๋ยวก็ ไหนวะ ผมวนมาตรงนี้สิบรอบแล้วเนี่ย ยังไม่เจอธงเจอทูบเลยเฮีย โอ้ กูจะหลอนตายเพราะไอ้สายสิญจน์เนี่ยไอ้เฮีย กลับดีกว่าวะ เอาไข่ต้มบ้านยายเนี่ยนี่ โอ้ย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  ไหนวะ กูว่ากูอยู่ที่เดิมสามปีแล้วนะนี่ ผมว่าผมผม save ไว้ก่อนดีกว่าไหมคนดู ผม เนี่ย ผมล่อสายสิญจน์มาไม่รู้จะกี่อันแล้วเนี่ย มันมีให้ไปเชือกซ้ายกับเชือกขวาเนี่ย เย็ดแม่ก็มาที่เดิมเนี่ยอันนี้ก็มาที่เดิมมันบังคับให้ไปทางขวาเนี่ย
ลุงซุนหวังสี่ไหมครับ
หวังครับ อ่ะเย็ดแม่มึงจะเอาไงไว้ไข่ ไอ้เหี้ยไข่ต้มมึงเนี่ย
ตาซัมเมอร์ดูมึงอยู่อย่าแต้วแตก
ใช่เหรอ มั่วเดี๋ยวกูไปดูก่อน ถ้าเขาดูกูจริงกูจะได้แบบ <coughs> มีกำลังใจเล่นไง จริงไหมนี่เฮ้ย
ผีเข้าไปหาหมอผีแต่ถ้าอยากเจอคนดีๆพี่พร้อมเสมอ
จริงเหรอคนดูมึงรู้ได้ไงเดี๋ยวกูจะได้แบบมีกำลังใจเล่นเดี๋ยวกูดูแป๊บ ถ้าไม่ใช่นะกูกระทืบ
สู้สู้ตาแอด
ไอ้เหี้ย ถ้าไม่ใช่นะกูกระทืบอ่ะ ไม่เขาไม่ได้ตีไอ้เหี้ย
วนสายสิญจน์หาทางออกไม่เจอเหมือนนวลในใจเธอก็หาทางออกไม่เจอสักที
โดนหลอกไอ้เหี้ย โอ้ เฮ้ย มึงเอาไงวะสารไอ้เหี้ยไข่เนี่ย อุ้ย
ธูปอยู่หน้าโลงเจ๊หม่ม
สารพี่ไข่เนี่ย ทูบแม่งก็อยู่ไหนแม่ง
พี่เปาครับระวังรถไฟชนกันนะครับจากใจคนนึ่งซาลาเปา
นี่หรือเปล่าเนี่ย เออนี่กูเจอสักที
ไม่ครับซูสชอบเพลง
นี่กูเจอแล้วหลุยหลุยกูเจอแล้ว มึงมาบอกรักกันเฮียอะไรในนี่นี่ ไหนล่ะทูบหลุยหลุยมาหามาหาทูบดิ
ร้านคอมที่ดีต้องไอแหม่มซีพู
เนี่ยกูมาอยู่ที่เดิมมาสามสี่ทีแล้วไอ้เหี้ยแม่งเนี่ย ออกมาแม่งก็เจอแต่ที่เดิมทูบอยู่ไหนนี่
ด่าไอกายหน่อยครับ
ไอ้คนดูมึง spoil กูดิว่าทูบอยู่ไหนเนี่ย เปียกเชื้อขนาดนี้แล้วเนี่ยกูเดินเป็นสิบนาทีแล้วเนี่ย กวยแม่งเกมบั๊กหรือว่าตัวกูโง่เองเนี่ย
เล่นเกมไหนก็โง่แม่งทุกเกมมึงมีสมองไหมหรือให้กูถามคนดูคนดูไหนมึงตอบกูวะ
โอ้โห เออมีครับมีสมองครับแต่บางทีผมงง
ผีหลอกมันเสียขวัญแต่เธอหลอกฉันมันโคตรเสียใจ
เฮ้ย กูงงว่ะไอ้เหี้ย
สู้สู้นะต๊อดจากเบลเชียงใหม่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมซัมเองครับ
โอ้ โอเคครับขอบคุณนะครับ มากูมีกำลังใจเล่นเลย
หนูจังอยากฟังเสียงแอม
<coughs> เนี่ยหาทูบไม่เจอเนี่ยมันมันอยู่โบสถ์ไหนเนี่ย ศาลแม่งก็มีเป็นร้อย
อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ
มันอยู่ไหนอ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้ไหน
คอมดีๆแบบนี้ผมอยากได้บ้างอะครับแนะนำหน่อยครับงบหกหมื่น
เออมึงไปร้านไอแฮปเลยจบเลยแม่บางทีไม่ต้องถึงหกหมื่นห้าหมื่นเก้ามึงเห็นในไร่สดไหม
เกมผีหรือหีอีแหม่มซับซ้อนจังวะ
พอคอมกูเลย เผลอๆได้แดกข้าวสารฟรีด้วยไม่ต้องไปซื้อให้พ่อให้แม่เปลือง ไหนอะ
เข้าได้ไปแล้วหันหลังใช้ได้ที่พี่โผล่ออกมาเดี๋ยวก็เจอ
เข้าได้ไปแล้วหันหลังใช้ได้ที่พี่โผล่ออกมาเดี๋ยวก็เจอใช่เหรอ
ถ้าไม่อยากเดินมืนมืนต้องทำให้ภาพชัดๆครับผมแนะนำ ไอ แฮฟ ซี พู ครับอัพคอมเพิ่มภาพจะได้ชัดๆจะได้ผอ
อืม ไอ้พวกที่นี่นี่อยู่เป็น
เชี่ยอ้วนหมูตอนเล่นต่อ
ไหนนี่กลับมาแล้วนี่อะไหนนี่เนี่ยเนี่ยเส้นได้เส้นได้พ่อเมื่อส้นยูคาลิปตัสไอ้ซัด
ตะเดี๋ยวกูเข้าไปเล่นด้วยพร้อมกับพวกอีกสิบกว่าคน
นี่เหรอนี่เหรอเข้าไปตรงนี้ใช่ไหม เข้าไปได้นี่ อ่า
ใช้น้ำปลาร้าแทนธูปเอาไว้ไหว้ผีเหมือนกัน
แล้วก็เนี่ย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 ทูบอย่างเงี้ยทูบอย่างเงี้ยทูบอย่างเงี้ยอยู่ตรงไหนเนี่ยทูบอย่างเงี้ยอยู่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 ตรงไหน อ่ะกลับหลัง กระโดดข้ามทูบนะอ่ะ
ที่เป็นหัวแก๊งหนึ่งเดียวในใจยกให้เป็นไอดอลเลยครับบังบอล
ครับ บังบอลพ่อมึงอ่ะ โอ้ยยิบไม่ได้เฮียเอาไงดีวะ
คาถาเรียกผีจิเจวลิจิตตังเจตสิกังรูปังนิพพานังทัพนมเตโชธาทีคังวา
มุม มุดกลับทางเดิมพี่ชายทางเดิมเลยนะ อ่ะกลับมาทางเดิมแล้วเนี่ย ไหนอะน้อง
พี่ต๊อดครับพรุ่งนี้ผมไปเรียนแล้วขอกำลังใจหน่อยครับ
อ่ะกดเข้าไปแล้วอ่ะเนี่ยเนี่ยมันมีแค่นั้นทูบไม่มี
เย็ดหีราตรีให้ดูหน่อยครับ
เนี่ยไหนทูบอ่ะ ไหนทูบอ่ะ
ผีกับแม่หม่อมใครน่ากลัวกว่ากันครับ
หันหลัง หันหลังไหนอ่ะ ตรงนี้แหละมุม ตรงนี้แหละมุมมุมทาง
พี่เปาครับระวังรถไฟชนกันนะครับจากใจคนนึ่งซาลาเปา
อะไรวะ ไหนวะ นี่นะ
ตะพี่ถามจริงๆนะอีกครึ่งชั่วโมงมึงจะผ่านด่านนี้ไหมกูจะไปอาบน้ำรอ
ผมรอดนี่จริงไหม มึงอ่านน้ำรวนโดนผีหลอกนะกูบอกก่อน ให้ผมไปตรงนี้ใช่ไหม
คือนัว พี อาร์จริงไหมครับนัวหนักเลยไหม
หรือไปข้างหลัง ไปข้างหลังหรือไปข้างหน้าอ่ะอ่ะอ่ะเอาทางเดียวกัน
กูว่ามึงกลับไปลอดช่องคลอดเถอะลอดจนสายสิญจน์จะพันคอมึงตายแล้วมั้งไอตา
มึงโดนเนี่ยแรงเกินกูว่ามึงกลับไปรอดช่องคอเถอะรอดจนสายสิญจน์จะพันคอมึงตายแล้ว
สวัสดีพี่เปาลุงซุนพี่ซุดเลิฟดรีมเขืออันพุงตา
โอเค สวัสดีพี่ปาลุงสุนพี่เลิฟพี่ดีมันเขืออันพุงตะ
พี่เบลเป็นเกย์เด็กจริงไหมครับ